จองแค่100เดียว มีให้เลือกถึง 2 สี ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำผ่อนแค่เดือนละ 4,000 บาทตลอดสัญญานะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเด็ดมากมายค่ะ จองแค่ 100 บาท ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.89% เท่านั้นนะคะ และยังไม่พอค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้งหรือ 20,000 กิโล รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถติดจองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเจอกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามารับชมเจ้าคันนี้เลยค่ะ MITSUBISHI ATTRAGE นะคะ 1.2 GLX นะคะ คันนี้ในปี 2019 ราคาเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ในส่วนของสีขาวค่ะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของดวงไฟไฮโดรเจนนะคะ สภาพดวงไฟคือใสกริ้งไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ขนาดเป็นรถมือสองนะคะ สภาพดวงไฟคือใสกริ้งมากๆนะคะ ด้านหน้านะคะมาพร้อมโลโก้ของ Mitsubishi นะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ช่องระบายลมนะคะ ก็ใหญ่นะคะ พอสมควรสามารถระบายลมได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมดวงไฟนี่ค่ะ Daytime Light Running นะคะ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของสีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ทั้งคันนะคะยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นล้อกระทะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะก็จะอยู่ด้านข้างนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ได้ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้นะคะ ฟิล์มเราติดใหม่ให้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ คันนี้นะคะสภาพรอบๆคันนะคะก็คือ 90% เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะมาพร้อมดวงไฟ LED ดวงโตๆแบบนี้เลยนะคะ มองเห็นได้ชัดเลยนะคะ ขับกลางเข้ากลางคืนนะคะ ก็มองเห็นได้ชัดนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ระบบเกียร์ขั้นบันไดนะคะแอร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะ แอร์ก็ยังเย็นฉ่ำนะคะฝ้าเพดานไม่มีรอยรารอยเจิมเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ ไม่แค่ 30,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะเป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ และที่สำคัญนะคะหม้อแบตเตอรี่เราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะคะ ได้รถมือสองไปแต่ได้หม้อแบตใหม่ไปใช้งานเลยนะคะ ได้ไปนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ หั่นราคามาให้แล้วนะคะจาก 299,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 279,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ MITSUBISHI ATTRAGE 1.2 GLX คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของปี 2019 ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ รีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ หากลูกค้าสนใจสีดำนะคะ เราก็มีเลยค่ะ กับคันนี้นะคะ MITSUBISHI ATTRAGE 1.2 GLX นะคะหั่นราคานะคะจาก 289 นะคะ เหลือเพียง 249,000 บาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนแล้วนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 095-030-4 5 นะคะ หรือโทรมาปรึกษาเอกสารเบื้องต้นกับน้องเปรี้ยวก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 090-324-7586 นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ